สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ โอเวอร์ไนท์ โอ๊ต Overnight Oats เป็นเมนูที่ สะดวกง่าย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำ โอเวอร์ไนท์ โอ๊ต กันเลยนะคะ เราก็จะเอาแผ่นข้าวโอ๊ตที่เป็น roll oat ค่ะ ใส่เข้าไปในกระปุก แล้วก็ตามด้วย chia seed หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่นมปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะคะ คุม โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล ใส่นมลงไป ตามด้วย กลิ่นวานิลาเล็กน้อย นะคะ แล้วก็ความหวานจากน้ำผึ้ง แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เราจะใส่ โยเกิร์ตเพิ่มไปด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน ก็ปิดฝา แล้วก็ เตรียมไปเข้าตู้เย็น ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกรสหนึ่งนะคะ เราจะใส่เป็น oat milk แล้วก็เป็นโกโก้ผสมเข้าไปด้วยกัน เราก็ทำวิธีเดิม เพราะว่าตัว base มันก็จะเหมือนกันก็คือใส่โอ๊ตลงไป เป็น roll oat อันนี้จะเป็นแผ่นๆเลย แผ่นข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็ใส่เมล็ดเจีย หนึ่งช้อนชา โอเค เราก็จะใส่นมนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล ร้อยยี่สิบ โอเค พอเราใส่นมเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาเล็กน้อย โอเค เสร็จแล้วก็ผงโกโก้ ประมาณหนึ่งช้อน แล้วเราก็จะเพิ่มความหวานจากน้ำผึ้งนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ โอเค พอเสร็จแล้วให้เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่อย่างน้อยสองชั่วโมง หรือว่าจะแช่ไว้หนึ่งคืนก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราทิ้งโอ๊ตไว้ในตู้เย็นมากกว่าสองชั่วโมงหรือว่าหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ท็อปปิ้งกันเลยค่ะ อันแรกเลยเราจะใส่กล้วยกับช็อกโกแลตนะคะ ก็จะใส่กล้วยลงไป ใส่กล้วยลงไปแล้วก็ เอาว่า อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราค่อย แล้วเราก็จะมาใส่ช็อกโกแลตกันนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำเป็นท็อปปิ้งมะม่วงกับกราโนล่า cinnamon นะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับ Overnight Oats อันนี้เป็นโกโก้แล้วก็ top ด้วยมะม่วงกับกราโนล่า cinnamon นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น อ่า base จะเป็นแบบปกติเลย แล้วก็จะใส่โยเกิร์ตไปด้วย แล้วก็จะเป็น top ด้วยช็อกโกแลตกับกล้วยค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย